พระธรรม เทศนา ของพระอาจารย์ฝั้น อาจาโร เราทั้งหลายพากัน อยู่กับเทวทูต อยู่ทุกวัน ทุกเวลาทุกนาที เทวทูตคืออะไรล่ะ คือความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย นี่แหละ เราเห็นอยู่ เราทั้งหลายอยากพ้นทุกข์ ไม่ใช่อื่นเป็นทุกข์ พระพุทธเจ้าท่านให้เห็นเทวทูตเช่นนี้ เมื่อผู้ใดเห็นเทวทูตรู้จักเทวทูตนี้แหละ ผู้นั้นจะได้พ้นทุกข์ ทุกข์ไม่ใช่อื่น ทุกข์ไม่ใช่ ไม่มีที่อยู่อาศัยเป็นทุกข์ ไม่มีวัตถุเข้าของเงินทองเป็นทุกข์ ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์เป็นทุกข์ นั่นไม่ใช่ สิ่งนั้นๆพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้ว่าเป็นทุกข์ ทุกข์นั้นมีประจำอยู่แล้วทุกคน เช่นหนีความเกิดไม่ได้หนีความแก่ไม่ได้หนีความเจ็บไข้ไม่ได้หนีความตายไม่ได้ มีประจำอยู่แล้ว หนทางจะหนีได้นั้น พระพุทธเจ้าท่านสอนสรณะที่พึ่งไว้ เอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเอาพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นสรณะ เป็นที่พึ่งกราบไหว้บูชาของเราทุกวันทุกวัน เมื่อเราถึงพระพุทธเจ้าแล้วเราจะพ้นได้ ถ้าเราไม่ยึดเอาพระพุทธเจ้าเป็นสรณะเป็นที่พึ่งแล้วจะพ้นไม่ได้ ให้เราพากันกราบทุกวันทุกวัน กราบแล้วเข้าวัด วัดดูพุทธสรณะที่พึ่งของเรา ธรรมสรณะที่พึ่งของเราสังฆสรณะที่พึ่งของเรา แล้วเข้าวัด พากันรู้จักวัดหรือยัง เดี๋ยวนี้คนเราไม่รู้จักวัด จึงได้พากันยุ่งยากเดือดร้อน ถ้าต่างคนต่างเข้าวัดแล้วก็จะไม่ยาก วัดอะไรล่ะ วัดดูตัวของเรา ไม่ใช่วัดของพระเจ้าพระสงฆ์ วัดของเรามีประจำกันทุกคน กราบพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์สามหน กราบแล้วนั่งวัดดูใจของเรา นึกถึงพระพุทธเจ้าอยู่ในใจ พระธรรมอยู่ในใจ พระอริยสงฆ์สาวกอยู่ในใจ ระลึกคำบริกรรมภาวนาอยู่ว่า พุทโธ ธัมโม สังโฆ สามหน แล้วนึกรวมพุทโธ พุทโธ คำเดียวในใจของเรา ใจเราก็เพ่งพุทโธ พุทโธ หลับตางับปากเสีย ระลึกอยู่ในใจลิ้นก็ไม่กระดิก ใจเราก็เพ่งที่ระลึกพุทโธ หูเราก็ฟังที่ระลึกพุทโธ พุทธะคือความรู้ เพ่งดูให้รู้ว่าทำไมเกิดมาจึงเป็นทุกข์ สุขเพราะอะไร ทุกข์อยู่ที่ไหน สุขอยู่ที่ไหน ท่านจึงได้วางไว้ พุทธะคือผู้รู้ นี่เป็นที่พึ่งของเรา เพ่งดูให้รู้ทัน ความเกิดคือความทุกข์ เรารู้แล้วเราก็ไม่เกิด บางคนถามว่าตายแล้วได้เกิดไหม จงนั่งดูว่าใครจะห้ามได้ ความเกิดนี้ใครห้ามไม่ได้ พระพุทธเจ้าให้บำเพ็ญศีล สมาธิปัญญา เป็นหลักของพระพุทธศาสนา บำเพ็ญศีลคือรักษากายรักษาวาจารักษาใจของเรา ให้มันสงบให้มันเรียบร้อย เรารักษากาย สำรวมใจกายวาจาของเราให้เรียบร้อย เราไม่ทำโทษน้อยใหญ่ ทั้งทางกายทางวาจาและทางใจแล้ว เกิดมาอีกเราก็ไม่เป็นคนพิกลพิการ เกิดมาก็กายบริบูรณ์ วาจาบริบูรณ์ ใจก็บริบูรณ์ เราต้องการอย่างนี้ เรารักษาศีลไม่ใช่อื่น เรารักษากายวาจาใจเท่านี้ เรารักษาเพื่อให้ตัวเราได้พ้นจากทุกข์ได้ยาก ให้ตัวเราไม่วิกลวิการ ใจเราไม่วิกลวิการ รักษาตรงนี้ นี่แหละเป็นหนทางที่จะออกจากทุกข์ได้ ให้พากันทำตรงนี้ สัมมาสมาธิ สัมมาสมาธิทำจิตให้เที่ยง อย่าให้มันไปก่อภพก่อชาติ ก่อกรรมก่อเวรอะไร ใจมันสงบเพราะเป็นสมาธิ ใจตั้งมั่นตั้งเที่ยงตั้งตรง ใจไม่งอนแง่น คลอนแคลน ไปในรูปในเสียงในกลิ่นในรส สัมผัสทั้งหลายเหล่านั้น เวลามันจะไปนั้นมันไปเที่ยวก่อภพก่อชาติน้อยใหญ่ ดังนั้นจึงให้เข้าวัดดู เราเข้าสมาธิเราตั้งให้แน่ว มันจะออกไปข้างหน้าเราก็รู้ มันจะไปข้างหลังเราก็รู้ จะออกไปข้างซ้ายทางขวาทางล่างทางบน จิตของเราก็รู้ตามไป นี่คือหัดทำสมาธิ เพื่อทำจิตของเราให้ตั้งมั่น ที่เราเป็นทุกข์เพราะมันไม่ตั้งมั่น มันเป็นอนิจจังมันไม่เที่ยง สิ่งไหนเป็นอนิจจังไม่เที่ยง สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ สิ่งไหนเป็นทุกข์ สิ่งนั้นก็ไม่ใช่ตัวตน การทำใจให้ตั้งมั่นไม่หวั่นไหวเรียกว่าสมาธิ เราจะหาอะไรทำก็ต้องหาของที่เที่ยงแท้ที่แท้ ไม่เอาของแปรผันหยักย่าย จึงต้องให้ทำสมาธิมันจึงจะรู้ เมื่อรู้แล้วก็เกิดปัญญา ไม่ใช่อื่นไกล คือความรอบรู้ในกองสังขารการปรุงการแต่ง จึงต้องให้เข้าวัดฟังธรรมจะได้รู้ว่าการปรุงอะไรเป็นกุศล เป็นกุศลเราเบิกบาน เป็นพุทโธมีความสว่างไสว จิตไม่เศร้าหมอง จิตไม่รำคาญ จิตพุทโธ จิตเบิกบาน จิตพุทโธ จิตรู้ นี่แหละ ให้พากันรู้จัก ถ้าอกุศลมันปรุงขึ้นแล้ว ก็ทำให้จิตเศร้าหมอง จิตฟุ้งซ่าน รำคาญ เกิดราคะ เกิดโลภะ เกิดโทสะ เกิดโมหะขึ้น มันเป็นไปอย่างนี้ เมื่อประกอบอกุศลกรรม มันทำสัตว์ทั้งหลายให้ตกทุกข์ได้ยาก ได้ยินได้ฟังแล้ว ให้น้อมเข้ามาพิจารณาในดวงใจของเรา พระพุทธเจ้าท่านวางศาสนาไว้ตรงนี้ ความมีศีล สมาธิ ปัญญา ศีลไม่ใช่อื่น คือตัวของเราเองเป็นศีล สำรวมกายวาจาใจของเราให้เรียบร้อย ศีลอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่อยู่ตรงอื่น ไม่ใช่ศีลอยู่ที่พระพุทธเจ้า ไม่ใช่ศีลอยู่กับพระ ศีลอยู่กับตัวของเรา ผู้ที่สำรวมตัวเรียบร้อย ไม่ทำโทษน้อยใหญ่ ทำกายวาจาใจให้เรียบร้อย ไม่เป็นโทษไม่เป็นภัย เมื่อยืนก็เป็นศีล เดินก็เป็นศีล นั่งนอนก็เป็นศีล ไปไหนก็เป็นศีล ถ้าเราไม่ได้ทำโทษ ห้าอย่าง คือปานา อทินนา กาเมมุสาสุรา เราอยู่ไหนก็เป็นศีล อยู่ในป่าในดงในบ้านในเมือง ในกลางหนทางก็เป็นศีล เมื่อเราไม่ได้ทำโทษเหล่านี้เหล่านั้นแล้ว โทษทั้งหลายก็ไม่มี โทษห้าอย่างนั้น เราทั้งหลายไม่มีใครปรารถนา ไม่มีใครต้องการ ให้พากันสำรวมระวังอย่าให้เกิดขึ้นในตัวของเรา ห้าอย่างนั้นคือฆ่าสัตว์ ลักขโมย ประพฤติกาเมกล่าวมุสาดื่มสุราสาโท สิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่มีโทษ ไม่มีกรรม ไม่มีบาป ไม่มีความชั่ว เราเกิดในภพใดชาติใดก็ตาม เราก็เป็นคนสวยคนงาม กายเรียบร้อย วาจาเรียบร้อย ใจเรียบร้อย เราก็มีความสุขความสบาย เรามีความสุขความสบายเพราะเหตุใด เพราะเราละโทษห้าอย่างทั้งหลายนั้น สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา มีความสุขความสบาย มีโภคทรัพย์สมบัติ เป็นคนไม่ทุกข์ไม่จน เพราะเหตุใดจึงไม่ทุกข์ไม่จน เพราะเราเกิดมาสมบูรณ์ กายเราก็สมบูรณ์ วาจาก็สมบูรณ์ ใจก็สมบูรณ์ ศึกษาอะไรก็ไม่ขัดไม่ข้อง ทำการทำงานอะไรไม่ขัดไม่ข้อง เพราะโทษไม่มีในตัวเรา เราก็เจริญขึ้น เจริญเพราะไม่ขัดข้อง มีความสะดวก พระพุทธเจ้าสอนให้ทำอย่างนี้ ให้คนทั้งหลายเชื่อพระพุทธเจ้า ท่านไม่ได้บัญญัติศาสนาให้ต้นไม้ภูเขาเหล่ากา หรืออยู่ในป่าในดงในบ้านในเมืองในถนนหนทางในโบสถ์ศาลาโรงธรรมวิหาร ท่านบัญญัติศาสนาไว้ที่ตัวเรานี่ทุกคน คือศีลสมาธิปัญญา ก็อธิบายให้ฟังแล้ว สำรวมกายวาจาใจของเรา กายของเรานี้เป็นพุทธศาสนา วาจาของเราเป็นพระพุทธศาสนา ใจของเราเป็นพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าสนองที่กายของเราวาจาของเราใจของเรา ท่านสอนให้ทำดีไม่ให้ทำชั่ว ให้วางไว้ ท่านทั้งหลายก็ได้เรียนมามากแล้ว สิ่งผิดสิ่งถูกก็ทราบอยู่แล้ว สิ่งที่ไม่ดีก็อย่าทำ ถ้าเราไม่ทำแล้วสิ่งไม่ดีก็ไม่มาหาเรา ถ้าเราทำแล้วสิ่งนั้นๆก็จำเป็นต้องได้ เราทำสมาธิ ทำจิตให้ตั้งมั่น ดูที่จิตของเรา จิตของเราอยู่ที่ไหนเล่า จิตคือผู้คิด ผู้นึก ผู้ปรุง ผู้แต่ง ใครเล่าเป็นบุญเป็นบาป ก่อภพก่อชาติ ก่อกรรมก่อเวร ท่านสอนให้ตั้งมั่น เพื่อเราจะได้หมดบาปหมดกรรม หมดเคราะห์ทั้งหลาย จิตเป็นสมาธิจิตตั้งมั่น เมื่อจิตสงบแล้ว สิ่งทั้งหลายสงบหมด ก็เมื่อจิตนี้ไม่ได้ไปก่อภพก่อชาติใครที่ไหนจะไปก่อเล่า เมื่อจิตนี้ไม่ไปก่อแล้ว ความเกิดไม่มีแล้ว ความเจ็บจะมีมาแต่ไหนเล่า ความแก่ไม่มีแล้ว ความเจ็บไข้ได้พยาธิจะมาจากไหนเล่า ความเจ็บไข้ได้พยาธิไม่มีแล้ว ความตายจะมาได้แต่ไหนเล่า ความตายไม่มีแล้ว ความเกิดจะมาที่ไหนเล่า มันเป็นอย่างนี้ นี่เราเวียนว่ายตายเกิด เกิดแล้วก็ตาย ตายแล้วก็เกิด เกิดแล้วก็ตายอยู่อย่างนี้ กี่กับกี่กันอนันตกาล ถ้าดูให้แน่ ให้แน่วแน่ที่ใจ ก็เห็นว่าเรานี่เองไปก่อภพก่อชาติ ถ้าหยุดเสียก็เป็นอมตะ เป็นของเที่ยงแท้ไม่แปรผัน ไม่ไปก่อภพก่อชาติ เมื่อชาติไม่มีแล้ว ความแก่ก็ไม่มี ความแก่ไม่ ไม่มีแล้ว ความเจ็บไข้ได้ป่วยพยาธิก็ไม่มี ความเจ็บไข้ได้พยาธิก็ไม่มี ความตายมันก็ไม่มี มันเป็นอย่างนี้ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้วให้โอปนยิโกน้อมเข้ามาดูภายใน คนทั้งหลายตายแล้วเกิดไหม ดูที่เรานั่นแหละ เกิดหรือไม่เกิดเดี๋ยวนี้ ทำอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะ จิตของเราอยู่เฉยๆไหมล่ะ เอาโอปนยิกรรม เอาโอปนยิกธรรมน้อมเข้าไปดูสิ จิตของเรามันเฉยๆอยู่ได้ไหมล่ะ มันก่อภพก่อชาติไม่รู้กี่ภพแล้ว มันปรุงมันแต่งมันก่อตรงโน้น มันดับตรงนี้ ก่อตรงนั้น อยู่อย่างนั้น มันกี่ภพแล้วนี่ ที่นั่งอยู่เดี๋ยวนี้ ความเกิดนี่เราห้ามไม่ได้ เหตุนั้นท่านจึงให้พิจารณาพุทโธ พร้อมกันพร้อมกัน ท่านได้ให้พิจารณาเทวทูตนี้ยกขึ้นในใจของตน ทุกข์คือความเกิดนี่เราต้องหยุดเสีย ล้างบาปล้างกรรมตัดบาปตัดกรรม เราจะล้างด้วยมีดด้วยดาบไม่ได้ จะล้างด้วยน้ำก็ไม่ได้ ต้องนั่งสมาธิให้จิตสงบเท่านั้นแหละ เมื่อจิตสงบแล้ว มันว่างหมด ไม่มีอะไร มีแต่ความเบา ความสบาย เย็นอกเย็นใจหายทุกข์หายอยาก หายความลำบากลำคาญ มีแต่พุทโธความเบิกบาน พุทโธความสว่างไสว พุทโธความผ่องใส กรรมทั้งหลายมันหมดความชั่ว มีแต่พุทโธความเบิกบาน เหตุนั้นสรณะที่พึ่งของเราต้องอาศัยความรู้นี้ เมื่อขาดความรู้หาที่พึ่งไม่ได้ ในสัจจกิริยาคาถาท่านว่า นัตถิเมสรณังอัญญัง ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี จะพึ่งนั้นพึ่งนี้ พึ่งอะไรไม่ได้สักอย่าง ตัวเราเองก็พึ่งไม่ได้ ชาวบ้านชาวร้านประเทศชาติ พึ่งไม่ได้ บิดามารดาปู่ย่าตายายพึ่งไม่ได้ทั้งหมด ตัวเราก็พึ่งไม่ได้ อะไรเล่าเป็นที่พึ่งของเรา พุทโธเมสรณังวรัง มีแต่พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐ พากันน้อมมาดูซิว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่ไหนเวลานี้ โอปนยิโก น้อมเข้ามาภายใน พุทธะคือความรู้ นึกดูว่าอยู่ที่ไหน เดี๋ยวนี้ พุทโธ พุทโธ อยู่ในใจ พุทโธคือความรู้ ใจเราเป็นผู้รู้ ขาดความรู้อย่างเดียว ไม่มีที่พึ่งอะไรสักอย่าง อุปมาเหมือนคนตาย คนตายแล้วขาดความรู้ ทำอะไรไม่ได้สักอย่างเดียว เหตุนี้จึงได้มาเตือนใจให้เรามีที่พึ่งสรณะที่กราบที่ไหว้ อย่าได้สงสัยลังเล เราอยู่ในภพใดชาติใดเราเกิดมาแล้วต่อไปให้รู้จักที่อยู่ เมื่อเรานั่งสมาธิเราไปที่ที่อยู่ของเรา เมื่อจิตมันสงบมันสบายอกสบายใจ มันไม่ทุกข์ไม่ร้อนไม่วุ่นวาย สบาย นั่นแหละที่อยู่ของเรา เมื่อจิตของเราเป็นอย่างนั้น มันนำความสุขความเจริญมาให้ ในปัจจุบันและเบื้องหน้า จิตเช่นนั้นต้องนำไปสู่สุคติ เพราะเดี๋ยวนี้มีความสุข ดับขันไปก็ต้องมีความสุข ถ้าจิตของเราเป็นอกุศลทุกข์ และวุ่นวายง่วงเหงาหานอน ทุกอกทุกใจ จิตอย่างนั้นก็นำไปสู่ทุคติ มาเกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นมนุษย์ มีทุกข์ต่ำช้าเลวทราม ถ้าไม่เป็นมนุษย์ เป็นเปรต เป็นเดรัจฉาน เป็นสัตว์นรกก็ได้ เหตุนั้นให้พากันเข้าใจ เมื่อเห็นสิ่งเหล่านั้นเป็นทุกข์แล้วเราไม่ต้องการ ก็พากันพุทโธ พุทโธ กำจัดปัดเป่าเสียให้มันหนี ถามว่าเราจะเป็นทุกข์ไหมถ้าไม่อยากได้ ใครอยากจะเป็นเล่า ต้องโอปนยิโก ถามดูสิใครเป็นทุกข์ ไม่ใช่ต้นไม้ภูเขาเหล่ากาเป็นทุกข์ ไม่ใช่บ้านเมืองเป็นทุกข์ หรือถนนหนทางเป็นทุกข์ ใจเราเป็นผู้ทุกข์ เหตุนั้นจึงได้มาเตือนใจให้เราภาวนา เลือกเฟ้นใจของเรา ถ้าเราไม่เลือกเฟ้นใจเราก็ใช้ไม่ได้ ใจเรามีทั้งดีทั้งชั่ว ต้องเลือกเฟ้น เหมือนตัวอย่างปลาก็มีทั้งคุณทั้งโทษ ผู้มีปัญญาก็เลือกเอาแค่แต่เนื้อ มันก็สบาย ผู้ไม่มีปัญญาก็กินเอาก้างเข้าไปของ ไปขวางคอตาย จิตใจเรามีทั้งเปรต สัตว์นรก หูหนวกตาบอด บ้าใบ้เสียจริต มีหมด หูดีตาดีสวยงามก็มีใจพระมหากษัตริย์ เศรษฐีเสนาบดีมีหมด เทวบุตรเทวดาพระอินทร์พระพรหมมีหมดให้เลือกเอา ถามว่าจะรู้ได้อย่างไร ใจเทวบุตรเทวดาพระอินทร์พระพรหมได้แก่พุทโธพุทโธใจเราเบิกบานใจเราสว่างใจเราสวัย ก็นำไปทางนี้ ทีนี้พวกดำ พวกดำใจเราเศร้าหมองจิตใจไม่ผ่องใสใจมืดใจมัววุ่นวายเดือดร้อน จิตทุกข์ขึ้นมาย่อมจะนำไปสู่ทุกขติ จิตสุขสบายนำไปสู่สุคติ นี่แหละเป็นข้อปฏิบัติ เราได้ยินได้ฟังแล้ว ตามศาสนาคำสั่งสอน ท่านบอกไว้ในธรรมคุณว่า เอหิปัสสิโก พึงเรียกร้องสัตว์ทั้งหลายให้เข้ามาดูธรรม ดูธรรมอะไรเล่า กุศลธรรมและอกุศลธรรม กุศลธรรม จิตเราดีจิตเราสะอาด จิตเรามีความสุขความสบาย เราทำการทำงานทุกชิ้นทุกอย่าง เราก็ต้องการความสุขความสบาย นี่แหละ กุศลธรรม อกุศลธรรมเป็นอย่างไรเล่า อกุศลธรรมคือจิตเราไม่ดีทุกข์ยากวุ่นวายเดือดร้อน นี่อกุศลธรรม ให้พากันรู้จัก ท่านให้เรียกร้องสัตว์มาดูธรรมอันนี้ ลองเรียกหาความทุกข์จากดินฟ้าอากาศดูสิ ไม่มีนอกจากใจที่มีทุกข์แล้ว สุขก็ใจเราจะมีสุขดีนอกจากใจใดใจเราดีแล้ว ที่อื่นไม่มี ชั่วนอกจากใจเราชั่วแล้ว ที่อื่นก็ไม่มี พูดง่ายๆ เราทั้งหลายพากันรู้จักข้อปฏิบัติ ถ้าจิตเราไม่ดีแล้วก็พาไม่ดีไปหมด จิตเราดีแล้วก็ดีไปหมด บิดามารดาสามีภรรยาบุตร ธรรมดาก็รักกันมากไม่ใช่เหรอ หากจิตไม่ดีแล้วก็เห็นเป็นไม่ดีไปหมด เลยเกิดทะเลาะกัน ถ้าจิตเราดีแล้วก็ไม่ทะเลาะกัน สรุปแล้ว ธรรมทั้งหลายทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ อย่าเข้าใจว่าอยู่แห่งอื่นแห่งใด อยู่ที่เรา เราอาศัยพระสามองค์อยู่ พระอะไรเล่า พระสูตร พระวินัย พระปรมัตถ์ ท่านวางศาสนาไว้ตรงนี้ ธรรมะ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์รวมอยู่ในตัวของเรา เราเป็นตู้พระไตรปิฎก เหตุใดเล่า สุตตปิฎก วินัยปิฎก ปรมัตถปิฎก ทั้งสามนี้รวมกันเป็นพระไตรปิฎก อัลโสปัสโสนิสังโส สุตตปิฎกได้แก่สูดลมหายใจเข้าไป วินัยปิฎกได้แก่ลมหายใจออกมา ปรมัตถปิฎกได้แก่ผู้รู้ที่อยู่ข้างใน รักษาชีวิตอินทรีย์ไว้ไม่ให้แตกไม่ให้ทำลาย นี่แหละเราอาศัยพระสามองค์นี้ก็ต้องกราบต้องไหว้ เราต้องปฏิบัติพระสามองค์นี้ ถ้าท่านละไปแล้ว หมอก็รักษาชีวิตเราไม่ได้ ถ้าพระสามองค์นี้ยังรักษาเราอยู่ หมอก็ยังรักษาได้ ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ หมอก็รักษา ถ้าหมดลมหายใจแล้ว หมอก็ไม่รักษา เห็นไหมล่ะ จริงหรือไม่จริง นี่แหละพระสามองค์ เราต้องปฏิบัติ ต้องกราบ ต้องไหว้ นี่แหละพระสูตร พระวินัย พระปรมัตถ์ ธัมโมหะเวลักขติธัมมจาริง นี่แหละพระสามองค์ ท่านจึงว่าธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ถ้าสัตว์ใดปฏิบัติธรรมดี ธรรมย่อมนำความดีให้ ถ้าสัตว์นั้นปฏิบัติธรรมชั่ว ธรรมก็นำความชั่วให้ เราที่มานั่งอยู่นี่ก็เหมือนกัน คืออะไรเล่า มีรูปร่างเหมือนกัน มีธาตุสี่ขันธ์ห้าอายตนะหกเหมือนกัน แต่รูปร่างไม่ตรงกัน ผู้ดำก็มี ผู้ขาวก็มี ผู้สูงก็มี ผู้ต่ำก็มี เพราะเหตุใด ผู้ใดประพฤติดีธรรมก็ให้ดีแก่เรา ผู้ใดประพฤติไม่ดีธรรมก็ไม่ให้ความไม่ดีแก่เรา ไม่ใช่บิดามารดาทำให้เราเกิดมาเป็นลูกตาบอด บิดามารดาทำให้ไม่ได้ หมอก็ทำให้ไม่ได้ เราทำมาเอง นี่แหละข้อปฏิบัติ เมื่อได้ยินได้ฟังแล้ว โอปนยิโกน้อมเข้าภายในรู้เฉพาะตนนั่นแหละ นี่แหละข้อปฏิบัติที่นำมาเตือนใจ พอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาบารมีของท่านทั้งหลาย เมื่อท่านได้ฟังแล้ว โยนิโสมนสิการ พากันนำกำหนดจดจำไว้ในใจ แล้วพากันประพฤติปฏิบัติ ฝึกหัดตนไปในธรรมคำสั่งสอน ดังได้บรรยายแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายมีความสุขความเจริญ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ พระธรรมเทศนา พระอาจารย์ฝั้นอาจาโร แสดงเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ห้องประชุมตึก เจ็ดสิบสอง ปี คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ศาสตราจารย์นายแพทย์โรจน์ สุวรรณสุทธิ ถอดจากแถบบันทึก อาจารย์อวยเกตสิงห์ เรียบเรียง อีตาหนุ่มสหกรณ์ นำมาเผยแพร่ และบรรยายเผยแพร่